ข้อมูลจากสถาบันปรีดีพนมยงค์ระบุว่าภายหลังตัดสินใจลี้ภัยการเมืองไปฝรั่งเศสอีกครั้งนายปรีดีพนมยงค์หรือหลวงประดิษฐ์มนูธรรมเลือกนำเงินส่วนหนึ่งที่ได้จากการขายสมบัติของตระกูลณป้อมเพชรซึ่งเป็นตระกูลของภรรยาไปซื้อบ้านอองโตนี่ที่อยู่ชานเมืองทางตอนใต้ของกรุงปารีส ดำรงชีวิตอยู่ด้วยบำนาญเล็กๆน้อยๆบวกกับรายได้จากการเขียนบทความขาย หนึ่งในนั้นเกี่ยวกับโครงการขุดคลองเชื่อมสองประเทศที่คอคอดกระ รวมถึงเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ 6 ตุลา 2519 กระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตก็หมดลมหายใจลงบนโต๊ะทำงานที่บ้านหลังนี้ ประวัติศาสตร์เขียนถึงบทบาทและเรื่องราวชีวิตของนายปรีดีที่ส่งผลต่อระบอบการปกครองไทยในยุคสมัยแห่งการเปลี่ยนแปลง 2475 ไว้หลากหลาย มีทั้งจริงเล่าลืออ้างปะปนกันไปยากที่จะตีขลุมได้ว่าเป็นขาวดำหรือเทา แต่ที่ปฏิเสธไม่ได้คือจวบจนทุกวันนี้ชื่อของปรีดีพนมยงค์และองค์ประกอบในเรื่องราวชีวิตของเขาถูกดึงมาคลุกฝุ่นการเมืองเป็นสัญญาแห่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอย่างเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะเมื่อนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าและภรรยาได้ซื้อบ้านอองโตนี่หลังจากที่ขายตกทอดเป็นสมบัติของชาวเวียดนามมาระยะหนึ่ง ให้เหตุผลว่าการตัดสินใจซื้อบ้านครั้งนี้เพื่อให้ผู้คนได้จดจำรำลึกถึงประวัติศาสตร์ช่วงเปลี่ยนแปลงการปกครอง 24 มิถุนายน 2475 ที่ครั้งหนึ่งเคยมีความสำคัญจัดเป็นวันชาติไทย แต่ในปัจจุบันประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับวันเปลี่ยนแปลงการปกครองได้มีความพยายามถูกทำให้ลบเลือนและสูญหายไปโดยจะมีการจัดแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนนี้ ยังมีบ้านของบุคคลสำคัญทางการเมืองหรือผู้นำอีกมากมายถูกใช้เป็นเครื่องเตือนความจำถึงวีรกรรมทั้งด้านบวกและลบ เช่นบ้านของอดีตผู้นำเวียดนามในโฮจิมินห์ที่แม้ในประเทศไทยก็มีบ้านแห่งประวัติศาสตร์ของท่านอยู่ที่หมู่บ้านมิตรภาพไทยเวียดนามบ้านนาจอกอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเป็นสัญลักษณ์เชิงความสัมพันธ์สองประเทศ แต่ด้านหนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าถูกซ้อนทับไปด้วยปูมหลังแห่งความขัดแย้งทางการเมืองภายในเวียดนามในฐานะที่พำนักของผู้ลี้ภัย ดังนั้นความรู้สึกของผู้เยี่ยมชมไม่อาจประเมินได้เพราะแตกต่างหลากหลายเพียงแต่ได้รับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เป็นของสมนาคุณกลับไป คำถามคือแล้วสำหรับคนซื้อบ้านที่มีธงการเมือง ต้องการของสมนาคุณใดจากบ้านแห่งประวัติศาสตร์หลังนั้น